ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่บ้านของคุณลุงเมฆนะครับ นะฮะวันนี้ได้นำน้ำอมิตานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับมาส่งให้กับคุณลุงเมฆแล้วก็คุณป้านะฮะที่นอนป่วยอยู่ด้านใน นะครับเดี๋ยวให้ลุงเมฆแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อจริงนะฮะชื่อจริง
ครับผมชื่อนายเมฆชวนลำ
เมฆชวนลำนะครับตรงนี้เป็นที่อยู่ชั่วคราว
ที่อยู่ของนิคม
ครับ
นิคมเศรษฐกิจพอเพียง
ครับของอำเภอ
ของอำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชสีมาเรานะครับ
ครับ
วันนี้ก็ นอกจากลุงเมฆนะฮะได้สั่งซื้อมาทานนะฮะก็ มีคุณป้าที่นอนป่วยอยู่ด้านในนะฮะเดี๋ยวตามเข้ามาดูนะฮะคุณป้า สวัสดีครับป้าครับครับ วันนี้ก็ นำน้ำอมิตานะฮะเป็นชุดที่ ที่สามนะครับหลังจากทานไปหมดไปแปดขวดแล้วนะฮะ
อืม
นะฮะพูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ
พูดไม่ชัด
อ๋อนะฮะ ก็คุณป้าพูดไม่ถนัด
ครับพูดไม่ชัด
นะฮะพูดไม่ชัดนะฮะก็คือคุณป้าป่วยเป็นอะไรฮะ
เป็น ศูนย์รวมโรคครับศูนย์รวมโรคเลย
เป็นอะไรบ้าง
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานความดัน
อ๋อ รวมทุกอย่างเลย
รวมทุกอย่างอยู่ในนี่
ดีไหมยักหน้าดีเนาะ
ดีบอกว่าดีดีอ่ะ
ยกโป้ได้ไหม
ดี
เออ
นะยกโป้ได้ไหมอ่ะไอ้มือดีนะยกโป้ยกโป้ยกโป้ได้ไหมอย่างนี้
ยกโป้ได้เออยก ยกโป้ยกโป้โป้มือ
อย่างนี้ได้ไหม
อืม
เอออย่างนี้นะฮะเอออย่างนี้เลยนะฮะ
เออ
อืม
นี่เลยนะครับ บอกว่ายกโป้เลยนะครับนี่คือน้ำสมุนไพรสุขภาพอมิตานะครับขอบคุณคุณป้าสมศรีครับ
อืม
ขอให้ ดีวันดีคืน
อืม
เนาะ <laughs> คืออาการป่วยของคุณป้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นอะไรคือทุกข์ทรมานก็คือเรื่องของอะไรอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์ครับ
ครับเป็นยังไงฮะเวลาคุณป้าทุกข์ทรมาน
เวลานั่นก็เวลา ปวดปวดผมก็ต้อง ไปหายามาทาหรือยาเอามาจากโรงพยาบาลก็ให้กินให้ทานไปเรื่อยๆที่นี่ก็แต่เป็นมาครับสี่ปีนี่นะครับ
อ๋อ ปวดนี่คือปวดอะไรครับปวด
สี่ ปวดขาครับ
ปวดขา
ครับลุกไม่ได้ดิ้นไม่ได้เลย
ดิ้นไม่ได้ลุกไม่ได้นะฮะ
ได้แต่ร้องเฉยๆ
โอ้นะฮะแล้วก็เรื่องของการกินอาหารกินได้ปกติไหมฮะ
กินกินได้ปกติ
การขับถ่ายดีไหม
ขับถ่ายดี
หลังจากที่ทานตัวนี้แล้วเป็นไงฮะก็ ระบบการขับถ่ายการอะไร
การขับถ่ายดีกว่าเก่าตรงเวลาด้วย
พูดถึงอาการปวดเป็นไงบ้างครับอาการปวดที่ว่า
อาการปวดก็ถอยลงแล้วครับ
ไม่ปวดเหมือนเดิม
ไม่ปวดเหมือนเดิม
จากเดิมที่นี่ปวดทุกข์ทรมานมาก
ครับปวดทรมานมาก
ครับได้ไป รับยาโรงพยาบาลมาทานไหมครับรับยาหมอ
รับครับรับ
ก็ทานยาหมอควบคู่ไปด้วย
ครับควบคู่ไปด้วย
โอ้ทานสมุนไพรด้วยนะครับแล้วก็ทานยาหมอด้วยแต่ว่าความทุกข์ทรมานมันลดน้อยลง
ครับ ครับ
เห็นเห็นอยู่ นะครับนี่ก็คือเรื่องของสมุนไพรนะครับน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพอมิตานะครับอยู่กับลุงเมฆนะครับแล้วก็คุณป้ากับคุณป้าสมศรีนะฮะ อาการต่างๆ คุณลุงเมฆและคุณป้าสมศรีก็เป็นผู้สัมผัสสัมผัสจริงตอนนี้ทานทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
ครับทานทั้งคู่
ดื่มทั้งคู่เลย <laughs> นะครับกับน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพอมิตานะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงเมฆนะครับและคุณป้าสมศรีอย่างมากเลยนะครับ ทางรายการลูกทุ่งมหาชนนะครับ ก็ได้มอบน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพอมิตาให้คุณลุงเมฆเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะครับ จะได้สุขภาพดีนะครับ
ขอ ขอบคุณครับขอให้มั่งมีที่สุขจงเจริญเจริญนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณตาครับ